สวัสดีครับ ผมน็อตพรานกครับ วันนี้ผมมี รถบ้านเกรด A รถบ้านสภาพดีนะครับ มานำเสนอพี่ๆหนึ่งคันนะครับ Altis 1.8G ABS Airbag Duo นะครับท็อป 1.8 นะครับนะฮะรถสวยเลยนะครับ ผม รีวิวให้พี่ๆดูรอบๆคันนะครับนะฮะ มาพร้อมยาง Bridgestone นะครับปี 2024 นะครับนะฮะพี่ๆใหม่ๆเลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนจาก cockpit นะครับนะฮะเดี๋ยวพี่ๆดูเนี่ยฮะ นะฮะไอพีใช้อีกยาวๆเลยนะครับ วิ่งนุ่มๆเงียบๆเลยนะครับนะฮะ นะฮะเป็นดูโอนะครับนะฮะ รถสวยไม่เคยมีอุบัติเหตุ ไม่เคยติดแก๊สนะครับพี่ๆนะฮะนะฮะไฟหน้าผมก็ขัดเคลือบมาให้แล้วใสๆปิ๊งๆเลยนะครับ นะไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะครับนะฮะพี่ๆ นะฮะมาพร้อมทะเบียนสวยๆด้วยนะครับนะฮะ คอระคังทอทง 9918 นะครับนะฮะทะเบียนสวยเลยนะครับ ก็ให้ไปด้วยนะครับนะฮะ ไฟหน้าข้างซ้ายใสๆฉ่ำๆเลยนะครับ พี่ผมขัดเคลือบให้แล้วนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาครบนะครับนะ รถสวยนะครับ เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับ ดูแลรักษาดีมากนะครับนะฮะจอดในร่มตลอดนะครับ พี่ๆนะฮะสีสวยสีเดิมไม่เคยทำสีด้วยนะครับนะฮะมีทำกันชนหน้ามา1ชิ้นนะครับ พี่ รอยสะเก็ดหินเท่านั้นนะครับนะฮะเท่าที่ผมตรวจสอบดูนะครับนะฮะสวยจริงๆนะครับ นะฮะเห็นยังไงก็รายงานอย่างนั้นรายงาน ตรงนะครับนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับนะฮะ 1.8G นะครับ รถเข้าเคมอเตอร์ทุกระยะนะครับ มีปีหลังๆเนี่ยครับที่ทำข้างนอกนะครับ service ข้างนอกนะครับ ผมให้พี่ๆดูสีข้างขวานะครับ สีสวยเงาฉ่ำเลยนะครับนะฮะพี่ๆผมขัดเคลือบให้แล้วนะครับ นะฮะสีเดิมๆจาก โรงงานเลยนะครับนะฮะ สวยจริงๆนะครับคันนี้นะฮะ นะฮะ ของหายากเลยนะครับ พี่ๆของดีเลยนะครับนะฮะ นะฮะกระจกหน้าก็โตโยต้าแท้ๆนะครับ ภาษี27 กันยา 68 นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมให้พี่ๆดูข้างในเลยนะครับนะฮะ กระจกโตโยต้าทุกบานนะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอน 100% นะครับนะฮะ เนี่ยนวมคอนโซลที่แตกที่ร้าวเป็นทุกคันนี่ผมก็ทำให้แล้วนะครับหุ้มให้ใหม่อย่างดีเข้ารูปสวยๆเลยนะครับพี่ๆให้พี่ๆไปใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับนะฮะสวยจริงนะครับคันนี้ นะฮะเนี่ยฮะผมขออนุญาตนะครับเล่มนะครับเนี่ยฮะเล่มเดิมมือเดียวป้ายแดงไม่เคยเต็มไม่เคยใดๆทั้งสิ้นนะครับเล่มสวยรถสวยนะครับพี่ๆผมขออนุญาตเก็บนะครับเนี่ยฮะบุ๊กคู่มือกระเป๋าหนังมีมาให้ครบนะครับนะฮะ เนี่ยฮะแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนยางนี่ฮะที่คอกพีทนะครับยังมีบินสลับยางได้ฟรีด้วยนะครับนะฮะก็มีให้พี่ๆไปด้วยนะครับนะฮะรีโมทวิทยุ JVC ก็มีครบหมดแล้วครับนะฮะป๋องสีจากป้ายแดง นะครับหายากนะฮะคันนี้มีด้วยนะครับ นะฮะประกันภัยพรบก็มีให้นะครับนะฮะ ผมให้พี่ๆดูเลยนะครับเนี่ยฮะ พรมพื้นจากโตโยต้านะครับนะ ก็มีให้ด้วยนะครับเนี่ยผมทำการสปาให้แล้วนะครับ ให้ดูโครงสร้างภายในคลิปมีก่อนหน้านี้นะครับ โคตรสวยเลยครับคันนี้โครงสร้างภายในสวยจริง ๆ นะครับนะฮะผมสปาให้แล้วนะครับนะฮะ อยู่ในสภาพที่สวยจริงๆครับนะฮะเบาะก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดผมได้มาอย่างนี้เลยนะครับ นะพี่ๆผมให้พี่ๆดูนะครับนะฮะ ดูพวงมาลัยครับนะฮะพวงมาลัยเป็น multi นะครับนะฮะ พี่ดูเขาใช้รถนะครับ ไม่มีสึกไม่มีถลอกแต่อย่างใดเลยนะครับ นะฮะอยู่ในสภาพที่ดีหนังแท้จากโรงงานไม่มีหุ้มไม่มีอย่างใดนะครับนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูไมล์นะครับ ไมล์แท้ๆ162,935นะครับ เข้าศูนย์มาตลอดผมเช็คแล้วนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกลับไม่มีกอแน่นอน100%นะครับพี่ๆนะฮะ นะฮะแล้วก็มีวิทยุ JVC ก็สองดินก็มีมาให้ด้วยนะครับ สมัยนั้นก็มีราคาอยู่นะครับ เสียงดังเพราะดีนะครับ นะฮะพี่ดูวัสดุภายในนะครับ ดูแผงดูปุ่มกดแอร์นะครับ ก็อยู่ในสภาพที่ดี นะครับรถบ่งบอกว่ารถใช้น้อยแน่นอน100%นะครับ ลายไม้จากโรงงานนะครับ จากป้ายแดงมาอย่างนี้เลยนะครับนะฮะ ดูครับนี่ที่คนขับนะครับนะฮะสะอาดสะอ้านนะครับ พี่ๆนะฮะผมถึงบอกว่าสวยจริงนะครับคันนี้นะครับ นี่ฮะแผงประตูข้างซ้ายนะครับ นะพี่ๆเดิมๆนะครับ ลายไม้จากโรงงาน แผงประตูผมก็สปาให้แล้วสะอาดนะครับ พี่ๆเอาไปใช้เหมือนรถใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ นะฮะซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ช่วงล่างผมเก็บให้แบบเทพๆแล้วคันนี้นะครับ ไม่มีดังไม่มีอะไรสักแอะนะครับนะฮะผมให้ดูนะครับ พื้นพรมหลังจากโตโยต้าก็มีมาให้นะครับนี่ฮะ ผมถอดสปานะฮะไม่มีกลิ่น อับไม่เหม็นแต่อย่างใดนะครับ รถหอมนะครับนะฮะพี่ๆดูผ้าหลังคานะครับ สะอาดสะอ้านเลยนะครับนะฮะ เบาะก็วางพับแขนได้ 1.8 จะมีที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับ แล้วก็เบาะหลังก็จะพับใส่ของยาวๆเข้ามาได้นะครับ พี่ๆนะฮะ พับได้เลยนะครับนะฮะใส่ของยาวๆเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูแผงประตูข้างหลังซ้ายนะครับนะฮะอยู่ในสภาพที่สวย นะครับ ดีมากนะครับคันนี้ผมบอกเลย กระจกหลังก็โตโยต้าแท้นะครับ พี่ๆ เดี๋ยวผมไปให้ดูเบาะหลังขวานะครับ นะฮะ นี่ฮะเบาะก็อยู่ในสภาพที่ดีไม่มีแตกไม่มีฉีกไม่มีขาดแต่อย่างใดนะครับ นะฮะพี่ๆดูฮะ สวยจริงนะครับ แผงประตูหลังขวาครับนะฮะ เดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูนะครับ พี่ๆ ให้ดูภายในนะครับ นะฮะรถ สตาร์ทง่ายทีเดียวติดนะครับ พี่ๆฮะ นี่ฮะกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า ใช้งานได้หมดนะครับ พี่ๆนะฮะ วิทยุ JVC เนี่ยครับ นะฮะช่องแอร์นะครับพี่ๆยังแน่นๆอยู่เลยนะครับพี่ๆดูฮะ นะฮะวัสดุนี่ฮะ ไม่มีวางของไม่มีแปะกาวสองหน้าแต่อย่างใดนะครับสวยจริงนะครับ นะฮะพี่ดูนมคอนโซลนะครับ ผมหุ้มอย่างดีเข้ารูปนะครับเข้าสันให้พี่ๆใช้ได้อีกหลายปีเลยนะครับ นะฮะมีไมค์คุยโทรศัพท์มาให้ด้วยนะครับพี่ๆนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูช่องเครื่องไอ้ห้องเครื่องนะครับ นะฮะพี่ๆ สวยจริงๆครับคันนี้ผมให้สภาพ1 ใน 1000เลยนะครับ สวยจริงๆครับ ใครหาใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนะฮะ ผมให้พี่ๆดูเครื่องเป็นดูโอนะครับนะฮะ น็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับเดิมๆนะครับน็อตแก้มไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับนะฮะ เม็ดอาร์คเต้าโช้คเรียงสวยนะครับนี่ผมติดเครื่องอยู่เดินเพราะๆเรียบๆเงียบๆเลยนะครับนะฮะ ฉากเดิมโรงงานนะครับ 3R อยู่ครบสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับขาหน้าเดิมๆนะครับไม่มีชนไม่มีแตะไม่มีแปะแต่อย่างใดนะครับเนี่ยฮะ ขาหน้า บานพับฝากระโปรงเดิมๆไม่มีขันไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับสติกเกอร์เหรียญบาทข้างซ้ายนะครับพี่ๆนะฮะ 3L นะครับฉากเดิมโรงงานนะครับ นะฮะแก้มนะครับไม่มีพ่นสีแต่งสีแต่อย่างใดนะครับรถได้เดิมจริงๆนะครับฝากระโปรงหน้าข้างซ้ายก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ เนี่ยฝากระโปรงแท้โตโยต้านะครับโลโก้มกอยู่ครบสติกเกอร์แอร์อยู่ครบหมดนะครับพี่ๆนะฮะ รถ เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับนะฮะพี่ๆผมเติมน้ำมันกว่า 2,000 บาทนะครับ test เพื่อ test รถนะครับนะฮะกว่าจะมาให้พี่ๆเอาไปใช้กันผม test ให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมให้ดู ข้างในเลยนะครับนะฮะ นะฮะกาวเดิมนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะฮะคอยเดิมจากแต้มสีจากโรงงานแท้ทุกตัวนะครับพี่ๆนะฮะสามทางก็อยู่ในสภาพที่ดีไม่แตกไม่ชำรุดแต่อย่างใดนะฮะสติ๊กเกอร์สายไฟก็อยู่ครบนะครับแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพที่ดีนะครับพี่ๆนะฮะ สวยจริงครับคันนี้นะฮะ ช่วงล่างขับดีๆไม่มีดังสักแอะเลยนะครับพี่ๆ ผมบอกเลยนะครับ ผมเก็บงานให้อย่างดีเลยนะครับพี่ๆหายากแล้วครับรถ สภาพนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูท้ายนะครับพี่ๆ นะฮะ เนี่ยผมเปิดปุ๊บกระเด้งเลยนะครับ ท้ายไม่มีโดนแน่นอน นะฮะ น็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับพี่ๆนะฮะ สะโพกเม็ดอาร์คเรียง3เม็ดครบนะครับนะฮะ รางน้ำสวยๆ นะครับเดิมๆนะครับพี่ๆ ทั้งสองฝั่งนะครับพี่ๆนะฮะ เม็ดอาร์คเรียงสวยรางน้ำอยู่ครบนะครับ นะฮะน็อตก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดข้างขวานะครับนะฮะเดี๋ยวผมให้ดู ยางอะไหล่นะครับนะฮะหลุมยางอะไหล่ไม่มีพ่นสีแต่งสีแต่อย่างใด กาวเดิมยาแนวเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับนะฮะพี่ๆนะฮะ รถไม่มีโดนแน่นอน 100% นะครับประแจคู่มืออะไรมีครบหมดนะครับยางอะไหล่ก็จากป้ายแดงไม่เคยลงพื้นเลยนะครับนะฮะพี่ๆเส้นยังอยู่เลยนะครับ นะฮะยางตรงรุ่นตรงปีนะครับ นะฮะพี่ๆคันนี้ผมขายนะครับ 218,000 นะครับพี่ๆไม่แพงหรอกครับกับรถที่เก็บงานนะครับนะฮะและในตลาด นะครับ ชั่วโมงนี้นะครับรถสวยๆแบบนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ ผมบอกเลยนะครับ พี่หาได้เลยนะครับ นะฮะไม่มีเข้าผมแน่นอน แล้วก็ ช่วงล่างพี่ไปขับไม่มีดังสักแอะผมเก็บงานให้แล้วทุกอย่างนะครับ นะฮะรถพร้อมใช้งาน ซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับนะฮะพี่ๆรถจอดพรานนก 5 กทมนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ซื้อรถผมได้รถแน่นอนนะครับ ได้รถที่ดีไปใช้ด้วยนะครับนะฮะ สวยจริงๆครับพี่ๆคันนี้นะฮะ ขับขี่ดีมาก ผมบอกเลยนะครับนะฮะ ขับได้อีกหลายปีไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ผมทำให้หมดแล้วนะครับพี่ๆนะฮะฝากด้วยนะครับ ฝากพี่ๆติดตามฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ผมจะเอารถดีๆมาให้พี่ๆไปใช้กันนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ